วันนี้ล่าสุดมันมีชื่อว่า
โอมิครอนครับผม ณ วันนี้ครับมีคนติดเชื้อรอบโลกเนี่ย ยี่สิบ ประเทศละ มันอาจจะแพร่ได้เร็วกว่าเดลต้าประมาณ ห้า เท่า
โอ้
นั่นแปลว่าตัวเลขสูงสุดที่เราเคยเห็นในพีคของเดลต้าคือ สามหมื่น ยังไม่ถึงสามหมื่น
ครับ
ดีนะพี่ช่วงนั้น เราอาจจะ ผมใช้คำว่าอาจจะนะภาวนาว่าไม่ อาจจะเห็นตัวเลขถ้ามันเข้ามาแต่แสน
มันมีผลต่อวัคซีนที่เราฉีดอย่างไรบ้างครับ
มีคนแอฟริกันเข้ามาในประเทศไทยอ่ะพันกว่าคนเนี่ยพี่ แต่สิ่งที่ ดับเบิลยู เอช โอ พูดเมื่อวาน คือพอมันระบาดไปทั่วโลก ถ้าเกิดการระบาดครั้งใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะยังกลายพันธุ์ต่อ
ปีใหม่มีโอกาสที่พวกเราจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ
หนึ่งแหละญี่ปุ่นเราไปไม่ได้แหละ เพราะว่าเขาน่าจะปิด สอง คือยุโรปนะครับ หลายประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีการระบาดของเดลต้าพลัสอยู่ ไปแล้วกลับมาถ้าเกิดว่าเราได้อะไรได้เชื้ออะไรกลับมา ผมรู้สึกว่าไม่คุ้ม
ตอนนี้วิธีการตรวจให้เจอแบบว่าเร็วที่สุดมันต้องยังไงแล้วมีเครื่องมือ เอ ที เค ช่วยยังไงได้บ้างครับนี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ครับวันนี้พบพี่หยกทีไรมีแต่เรื่องทุกทีครั้งที่แล้วเจอตอน
ครับ เดลต้า
เดลต้าวันนี้ล่าสุดมันมีชื่อว่า
โอมิครอนครับผม
พบหลักฐานใหม่ของไวรัสโอไมครอน
ยืนยันออกมาแล้วค่ะว่าเจอผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอน
ปัจจุบันนี้ก็มีเกือบเกือบยี่สิบประเทศเข้าไปแล้วนะคะที่ตรวจเจอเจ้าเชื้อไวรัสโอไมครอนในประเทศนะคะ
โอไมครอนณวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้กันว่าเขาดาวปีนี้จะได้หรือเปล่าจะปิดกันอีกไหมต่างประเทศเข้ามาได้อย่างไรวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นทั่วโลกไหมครับโอไมครอน
อือฮึ ผมว่ายิ่งกว่าตื่นเต้นอีกนะครับ จริงๆ ปีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคิดว่าโควิดมันน่าจะจบแล้วเนาะหมายถึงว่าปีหน้าเราก็น่าจะกลับไปใช้ชีวิตปกติโอมิครอนเนี่ยจริงๆมันอ่านว่าโอมิครอนเนาะมันมาจากคำว่าโอเล็กชื่อของมันโอเล็กเหมือนโอเมก้าคือโอใหญ่เป็นหมายเลขที่สิบห้าในตามภาษากรีกแล้วก็เป็นสายพันธุ์ไวรัสตอนนี้ที่เรียกว่ามีความน่ากังวลสูงสุดที่ทาง
ครับ ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ พูดขึ้นมามีผลมาจากทางที่เซาท์แอฟริกาเนาะที่บอตสวานาในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็เริ่มมีคนติดเชื้อทั่วโลกกว่าสิบประเทศณวันนี้ครับมีคนติดเชื้อรอบโลกเนี่ยยี่สิบประเทศละสองร้อยกว่าคนทำให้เรียกว่ามากกว่าห้าสิบประเทศรวมญี่ปุ่นด้วยเริ่มปิดพรมแดงไม่ให้คนจากแอฟริกามาได้คราวนี้ทำไมไวรัสตัวนี้มันถึงน่ากลัวใช่ไหมฮะที่พี่ก้องถาม
ครับ ครับ ครับ
วี โอ ซี นี่คืออะไรก็คือ variant of concern คือไวรัสที่มีโอกาส หนึ่ง แพร่ได้เร็ว สอง มีโอกาสที่จะร้ายแรง สาม เรียกว่ามีโอกาสที่จะทำให้ภูมิจากวัคซีนเนี่ยหรือวัคซีนเนี่ยด้อยประสิทธิภาพ
ครับ
ถ้าสามอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเขาเทียบกราฟการติดเนี่ยครับผมเช่นถ้ากราฟอัลฟาเนาะทำมุมสามสิบองศาพูดง่ายๆคือเทียบกับเวลาเนี่ยครับกราฟอัลฟาสมัยมีนาที่เราเจอกันนะพี่กราฟเดลต้านั้นสี่สิบห้าองศา
ครับ นั่นหมายความว่าที่เขาพูดกันเดลต้าเดลต้านี่ขึ้นสี่สิบห้าองศาหมายถึงว่าจำนวนการติดได้รวดเร็ว
อ่าต่อเวลาสี่สิบห้าองศาแต่โอมิครอน
ครับ ครับ
แปดสิบห้าองศาครับพี่
แปดสิบห้า องศา โอ้โห แทบจะชันเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตอนเดลต้าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาขึ้นหลักหมื่น นี่นี่คือชันแค่ สี่สิบห้า องศา
ประมาณ สี่สิบห้า องศา
ถ้ามัน เก้าสิบ จริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ
ตัวเลขที่เรียกว่า ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอกให้เฝ้าระวังอะครับ มันอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะ ทุกอย่างที่ผมพูดจะอาจจะหมด เพราะมันยังไม่มีเป็น Data เป็นเป็น paper ออกมา
ครับ
แต่มันอาจจะแพร่ได้เร็วกว่าเดลต้าประมาณ ห้า เท่า
โอ้
นั่นแปลว่าตัวเลขสูงสุดที่เราเคยเห็นใน peak ของเดลต้าคือ สามหมื่น ยังไม่ถึงสามหมื่น
ครับ
ดีนะพี่ช่วงนั้น เราอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะภาวนาว่าไม่อาจจะเห็นตัวเลขถ้ามันเข้ามาแตะแสน
อาจมีแต่แสน
อาจมีแตะแสน
และเรื่องความรุนแรงของโรคล่ะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะบอกว่าถ้าจากความรู้สึกที่อ่านจากเรียกว่าเป็นผลที่คุณหมอของเซาท์แอฟริกาบอกก็คือเขาคาดคะเนว่ามันไม่แรงพูดง่ายๆคือเป็นแล้วหายใจยังมีกลิ่นอยู่กินข้าวยังได้รับรสอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอาการร้ายแรงแต่อันเนี้ยข้อมูลมันยังไม่พอไงคราวนี้เมื่อวานนี้เองฮะ
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ ยังออกมาพูดเลยว่าอย่าเพิ่งเดาว่ามันจะไม่แรงเพราะว่า
มันอาจจะ
มันอาจจะแรงเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในโลกนี้มีเยอะใช่ไหมฮะสองคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วแต่มีโรคประจำตัวต่างๆนานาก็ยังเสี่ยงอยู่เหมือนตอนนั้นที่โยบอกว่าพี่ก้องเอาจริงนะเดลต้าอาจจะไม่แรงก็ได้แต่ถ้าคนติดเยอะอ่ะมันมีคนตายแน่จำประโยคที่โยฝากไว้เนาะคล้ายๆกัน
อ๋อเพราะจำนวนเปอร์เซ็นต์เยอะจำนวนเปอร์เซ็นต์ของผู้เสียชีวิตก็ต้องเยอะตาม
ก็ต้องเยอะตาม
ต้องถามมาว่าที่มาของโอไมครอน
ครับผม
ครับจริงไหมที่บอกว่ามันมาจากเอดส์บวกกับโควิด
จากการสันนิษฐานจากสถาบันโรคเอดส์ของที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยครับผมเขาคิดว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นในในกลุ่มคนที่เป็นโรคเอดส์ดังนั้นไอ้คนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยเขามักจะเป็นคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องคราวนี้เมื่อมันมีโควิดในร่างกายเขาเนี่ยมันก็จะกระจายตัวและเกิดการกลายพันธุ์ได้เยอะทำให้แทบจะเรียกได้ว่ามันกลายพันธุ์ในคนที่เป็นโรคเอดส์แต่ไม่ใช่ว่านี่คือโควิดไปแต่งงานกับเอดส์ไม่ใช่นะฮะมันก็ยังเป็นโควิดอยู่ปัจจุบันนะครับไอตัวโอมิครอนเนี่ยครับมันกลายพันธุ์อยู่
ครับ
ห้าสิบ จุดนะโดยเฉพาะหนามของมันนะครับจะมีอยู่ที่
ครับ
สามสิบ จุดที่ที่มันกลายพันธุ์แต่สิ่งที่ ดับเบิลยู เอช โอ พูดเมื่อวานคือพอมันระบาดไปทั่วโลกถ้าเกิดการระบาดครั้งใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะยังกลายพันธุ์ต่อ มันไม่ได้ว่าหยุดแล้วเนาะอย่างเดลต้ายังไปเดลต้าพลัสโอไมครอนอาจจะกลายเป็นโอเมก้าหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับมันยังกลายพันธุ์ได้ต่อเนื่องด้วยการกลายพันธุ์ในระดับ
ครับ
ห้าสิบ จุดหรือ สามสิบสอง จุดเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันกับสายพันธุ์อื่นๆที่ ดับเบิลยู เอช โอ เคยบอกว่ารุนแรงครับผมก็ยังยังต้องเฝ้าระวังอยู่ครับตรงนี้
ครับ ครับการกลายพันธุ์มีผลอะไรต่อเวลาของเชื้อไวรัสพวกนี้ครับ
การกลายพันธุ์ของเจ้าโอมิครอนเนี่ยครับผมมันกลายพันธุ์ที่หนามเนาะคราวนี้ผมจะเอายังไงให้มันเห็นภาพดีผมเลยเอาปากกามาสามสีแล้วกันหนามโควิดเนี่ยครับมันมีอยู่สามส่วนนี้ประกอบกันเป็นหนามโควิดเนาะมันจะมีอยู่สีแดงของผมเนี่ยคือส่วนที่เอาไว้จับเซลล์เราส่วนพอมันจับแน่นแล้วเนี่ยครับผมสีน้ำเงินเนี่ยจะนำพาไวรัสทั้งตัวเนี่ยเข้าเซลล์เรานะครับผมส่วนสีดำเนี่ยเป็นส่วนที่ภูมิคุ้มกันมันจับ
อ๋
อ่าทหารเราจากวัคซีนก็ดีหรือเคยเป็นแล้วหายก็ดีเนี่ยภูมิคุ้มกันมันจับสีดำมันกลายพันธุ์ทั้งสามมันเลยพี่
อ๋อ
นั่นแปลว่าสีแดงจับเซลล์แน่นขึ้นปากกาอันเนี้ยที่ภูมิเราจับเนี่ยครับเปลี่ยนรูปทำให้ภูมิเราอาจจะจับไม่ได้ไอเนี่ยที่เข้าเซลล์เราพร้อมกับตัวทั้งตัวไวรัสเนี่ยครับก็เข้าได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น
อ๋อมันเก่งขึ้น
ใช่ครับสามสิบสองจุดบนปากกาสามแท่งนี้ที่เปรียบเหมือนหนามไวรัสคือสไปค์โปรตีนเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนหมดเลย
มันมีผลต่อวัคซีนที่เราฉีดอย่างไรบ้างครับ
วัคซีนสร้างภูมิเนาะถูกไหมฮะวัคซีนสร้างทหารในร่างกายเราเพื่อให้เราไม่ตายเพื่อให้เราต่อกรกับเชื้อไวรัสในกรณีไวรัสเข้าเนี่ยแต่ถ้าทหารมันไม่รู้ว่าไวรัสหน้าตาเป็นแบบไหนสมมติผมถอดปากกาออกมาเงี้ยปากกาก็เปลี่ยนรูปละทหารมันไม่รู้อะว่าเนี่ยคือข้าศึกอะมันก็จับไม่ได้ต้องใช้คำว่าโอมิครอนเนี่ยเหมือนกับรุ่นพี่สองอันก็คือเบต้ากับแกมมานะครับผมที่มาจากเซาท์แอฟริกาเหมือนกันแล้วก็โคลัมเบียเนี่ยคือหลบภูมิเก่งมากทำให้ทหารที่มาจากวัคซีนเนี่ยภูมิคุ้มกันที่มาจากวัคซีนอาจจะไม่สามารถจับได้นั่นแปลว่าฉีดไปแล้วอาจจะไม่ทำให้เราป้องกันได้เหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าที่ผ่านมาล่าสุดนะครับมีอยู่ยี่สิบประเทศเนาะแล้วก็ผู้ป่วยรวมกันประมาณสองร้อยคนทั่วโลกนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าพฤศจิกเลยที่ตอนนี้ติดละข่าวดีนะครับประเทศไทยยังไม่มีเนาะแต่ใกล้ประเทศเราก็จะมีญี่ปุ่นแล้วก็มีฮ่องกงคราวนี้การเคลื่อนไหวห้าสิบประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะญี่ปุ่นปิดพรมแดนเลยสามสิบวันจากทั่วโลกคือห้ามเข้าญี่ปุ่นหลายประเทศปิดแอฟริกาแปดประเทศแล้วซึ่งเราก็คงเห็นได้ในข่าวในช่วงเดือนนี้พี่ก้องเป็นเดือนที่สำคัญมากเลยเราเราจะได้รู้แล้วว่าจะมีการปิดเมืองมากขึ้นหรือไม่เพราะว่าที่สำคัญคือผมอยากจะมุ่งประเด็นนี้ผมยังไม่เห็นใครพูดถึงนะถึงแม้เราบอกว่าโอมิครอนเนี่ยมาเริ่มเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นประเด็นโลกวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนถูกไหมแต่มันอาจจะระบาดมาก่อนหน้านั้นมันอาจจะระบาดมาก่อนหน้านั้นแล้วเช่นตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนแอฟริกันเข้ามาในประเทศไทยอ่ะพันกว่าคนเนี่ยพี่เราไม่ได้รู้นะเราไม่ได้ตรวจด้วยนะว่าเขามีเชื้อไอโอมิครอนหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่มีน้ำยาตรวจตัวโอมิครอนเฉพาะเลยถ้ากับว่าตอนนี้ครับทั้งโลกก็ยังเฝ้าระวังไม่ใช่แค่คนที่มาจากแอฟริกาละเรียกว่าคนที่ไปสัมผัสกับคนกลุ่มนี้แล้วก็ยังเดินทางอยู่ตรงนี้คือความน่ากลัวมากกว่า
ครับ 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 ครับ
ครับ
งั้นเป็นคำถามครับปีใหม่มีโอกาสที่พวกเราจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ
ตอบจากใจครับอยากไปครับแต่ <laughs> ด้วยสถานการณ์เช่นนี้นะครับผมหนึ่งแหละญี่ปุ่นเราไปไม่ได้แหละเพราะว่าเขาน่าจะปิดสองคือยุโรปนะครับหลายประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีการระบาดของเดลต้าพลัสอยู่เรียกว่ายุโรปยังค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันถ้าจะไปไปแล้วความเสี่ยงเป็นอย่างไรไปแล้วกลับมาถ้าเกิดว่าเราได้อะไรได้เชื้ออะไรกลับมาผมรู้สึกว่าไม่คุ้ม
อ๋อคุณดวงใจถามว่าตัวโอไมครอนเนี่ยครับมันวิธีการป้องกันเหมือนเดลต้าไหมดูแลตัวเองเหมือนกันหรือเปล่า
นะครับ คำถามที่สุดยอดมากเลยครับจริงๆเขาบอกว่าเหมือนกันเลยเนาะอย่างแรกก็ล้างมือทุกๆอย่าง social distancing แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือเคสที่ฮ่องกงเขาใส่แมสประมาณที่ผมใส่เนี่ยก็คือเป็นเป็นแมสที่มีความค่อนข้างบางเนาะหายใจง่ายพูดได้ยินเขาใส่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ไปแอฟริกานะแต่เขาไปกักตัวอยู่ข้างๆผู้ป่วยที่กลับมาจากแอฟริกาใต้ปรากฏมันเป็นพี่เขาก็เลยเอาแมสอันนี้เลยแหละจริงๆเอาไปตรวจแล้วปรากฏว่ามันมีไอตัวโอมิครอนอยู่เต็มมาสเลยเท่ากับว่าต้องใช้เป็นมาสที่มีการกันละอองข้างหน้าครับพวกแมส Surgical mask mask ผ่าตัดหรือว่าอะไรพวกนี้
เออ ครับ
หรือ mask ผ้าหนาๆน่าจะดีกว่า
ครับ ตัวนี้ระบาดทางอากาศใช่ไหมคะ
Airborne ครับ ก็คือจะเหมือนเหมือนเดลต้านะฮะในแง่ของการระบาดก็คือ ฟุ้งกระจายได้ในอากาศอย่างเงี้ยสมมุติถ้ามีคนเป็นแล้วเกิดจามขึ้นมาหรือไอหรือแม้กระทั่งพูด
ครับ
โดยเฉพาะไอตัวโอมิครอนเนี่ยเขาบอกว่าธรรมชาติของมันอาจจะแค่พูดกันไม่ต้องขนาดจามหรือไออ่ะมันอาจจะฟุ้งแล้วอยู่ในอากาศอยู่หลายชั่วโมงอยู่
ตอนนี้วิธีการตรวจให้เจอแบบว่าเร็วที่สุดมันต้องยังไง แล้วมีเครื่องมือ เอ ที เค ช่วยยังไงได้บ้างครับ
ผมก็ยี่ประเด็นตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่า พี ซี อาร์ ตรวจแล้วไม่เจอ เอ ที เค มันจะเจอไหม อันนี้ครับอาจจะเป็นประเด็นที่เขาพูดกัน
อ๋อ
เอ ที เค นะครับผมแบ่งเป็น เอ ที เค ที่ไว้แยงลึกเนาะเราเรียกว่าเป็น professional เอ ที เค ใช้ได้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เองเนี่ยครับไม้จะนิดเดียวเลยอันนี้แยงตื้นตื้นคือ
ครับ
หนึ่งจุดห้า เซนแต่จะแยงจมูกหรือว่าจะเป็นน้ำลาย
ครับ
หรือบางเจ้าก็จะเป็นการบ้วนน้ำลายนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้
ครับ เราควรจะมี เอ ที เค พกไว้ตรวจที่บ้านบ่อยๆไหมครับ
หยกอยากให้มองว่ามันคือยาสามัญประจำบ้านนะครับ เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไร คลัสเตอร์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเดลต้ามาถึงวันนี้ครับผม หลายคนไปเอาเชื้อมาจากนอก แล้วกลับมาติดคนในบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีที่ตรวจ ดังนั้นผมอยากให้มองเหมือนเป็นพาราเลยพี่
ครับ
มันคือยาสามัญประจำบ้านที่เราจะต้องเตรียมไว้เพื่ออะไรหนึ่ง เมื่อเรามีอาการเราแยกตัวเราตรวจ คนรักของเรามีอาการแยกตัวเขาเราตรวจ
ครับ
สามมีแขกมาที่บ้านกรุณาตรวจแขกก่อนเข้าบ้านนะครับ เพราะเชื้อมักจะเกิดขึ้นจากการคนนอกเอาเข้าบ้าน อันนี้คือในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเลย ไม่ใช่ว่าเกิดคลัสเตอร์แล้วเกิดการติดนะฮะ
แล้วใช้เวลาฟักตัวกี่วัน ทราบมาว่าแต่ก่อนนี้ต้องรอสิบวันเนี่ย ผมได้รับเชื้อวันที่หนึ่ง ผมจะตรวจเจอวันที่เท่าไหร่ครับ
เอ ที เค แต่ละเจ้าพี่ไม่เหมือนกัน ถึงแม้ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีเหมือนกันเนาะ เอ ที เค แต่ละเจ้าเนี่ยจะมีความแม่นยำในการตรวจเชื้อเยอะกับน้อยไม่เหมือนกัน เร็วที่สุดเนี่ยครับน่าเจอในช่วงประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงจากจุดที่เรารับเชื้อ ก็คือสอง
ครับ
วัน
อ๋อ
นะครับ แต่บางยี่ห้ออาจจะต้อง ห้า วัน
สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วแต่ยี่ห้อแล้วเขาดูตรงไหนฮะ
ครับ แล้วแต่ยี่ห้อ ไม่ยากเลยครับ สมมุติถ้าเราเปิดดูเอกสารที่กำกับ เอ ที เค เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ มันเป็นช่องช่องหนึ่งที่คนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยพูดเลย ส่วนใหญ่จะบอก เอ ที เค แม่นไม่แม่น ทุกทุกแบรนด์ก็เคลม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมด จะมีอีกช่องหนึ่งที่บอกว่าแม่นในการตรวจเชื้อเยอะหรือน้อยแค่ไหน
ครับ
ไอช่องเนี้ยครับ มันใช้คำว่า limit of detection หรือว่าความสามารถในการตรวจ ผมอยากให้นึกภาพตามนี้ครับ เอ ที เค เนี่ยฮะ เหมือนว่าแม่นไม่แม่นเนี่ย ให้เรานึกสภาพพี่ก้องยิงปืนไหมปกติ ถ้าเรายิงปืน เก้า มม ธรรมดากับยิงไรเฟิลเนี่ยครับ แล้วแล้วเราดูแค่ไอ้ที่ bullseye ที่เรายิงอะความแม่นจริงเท่ากันนะ เพราะมันเกิดรูเหมือนกัน แต่ระยะในการยิงไม่เหมือนกันถูกไหมพี่
ครับ
ยิงปืนสั้นยิงได้แค่ สิบ เมตร แต่ถ้าเกิดเป็นไรเฟิลพี่ยิงได้นู่นเลย สี่ห้าร้อย เมตร คำถามคือถ้าเรายิงข้าศึกได้ไกลกว่า มันตายก่อนดีกว่าไหมพี่
ครับ
อ่าค่า แอล โอ ดี เนี่ยคือระยะในการที่แถบตรวจจะสามารถเจอเชื้อได้ ยิ่งค่า แอล โอ ดี ต่ำยิ่งดีนะครับผม เช่นถ้าเกิดบางแบรนด์ก็บอกว่า แอล โอ ดี ห้าร้อย แปลว่าอาจจะต้องมีเชื้อ ห้า วันกว่าจะตรวจเจอแต่ถ้าบางแบรนด์บอกว่า
ครับ
แอล โอ ดี แค่ สองร้อย หน่วย ที ซี ไอ ดี นะฮะ สองร้อย อย่างเงี้ยแปลว่า สอง วันมีสิทธิ์เจอ
ฟังจากเพื่อนๆ ถามมาหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างของ เอ ที เค แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตทำ
อืม
อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
เอ ที เค ในแบบต่างๆ ทั้งในเรื่องของ
ครับ
professional use
อืม
home use
อ่า
แล้วก็ แบบน้ำลาย saliva
อือฮึ
แบบ lollipop หรือแบบหรือแบบอมจะเป็นยังไง
Lollipop อ่า อม
เดี๋ยวขออนุญาตไปทำอีก อี พี นึงแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตตอบคำถามเพื่อนๆที่อยู่นี้แล้วกันนะครับ ใช้ที่ตรวจแบบน้ำลายได้ไหมคะ คุณสุทธิฉันบอกว่าใช้ที่ตรวจแบบน้ำลายได้ไหมคะ
อืม ครับจริงๆต้องตอบว่าเหมือนสมมติผมถามในในในทางกลับกันนะนะถ้าเราเป็นโรคไข้หวัดใหญ่หรือเราเป็นโรคเอดส์เรากล้าตรวจด้วยน้ำลายหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่ <laughs> ก็คล้ายๆกันครับจริงๆน้ำลายเป็นตรวจได้นะแต่ว่ากว่าที่เราจะเจอเชื้อเนี่ยครับโดยมากเนี่ยมันจะต้องอยู่ในร่างกายเรา
ครับ
สี่ถึงห้า วันใช่
สรุปของ อี พี นี้นะฮะ ต้องถามแล้วว่าโอไมครอนเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาในช่วงนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมแนะนำว่าให้ระวังตัวไว้ก่อนดีที่สุดครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาในประเทศไทยหรือมันเข้ามาแล้วหรือเปล่าการติดเชื้อถ้ามันเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะพุ่งหลายเท่าเทียบกับเดลต้าเราต้องติ้งต่างว่ามันยังไม่จบอะพี่ก้องคือติ้งต่างว่าทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนยุคเดลต้าเนาะอยากจะให้เราระมัดระวังตัวเองกาดสูงเหมือนตอนนั้นเลย
และนี่คือเรื่องราวครับที่ร้อนแรงในโลกของเราใบนี้ณตอนนี้นะฮะเราต้องเลยต้องขออนุญาตเชิญนะฮะคุณหยกเข้ามา
ณตอนนี้เลยครับผม ครับ
อ่าขอบคุณมากเลยครับพี่หยกนะครับขอบคุณนะครับครับ
ครับผมครับพี่ก้องครับ